ได้อะไรฮะจากการทำกิจกรรมเมื่อสักครู่ได้อะไร อ่าได้รู้จักเพื่อนแล้วได้อะไรอีก ได้ข้อมูลของใครของเพื่อนชอบไหม ชอบเรื่องของชาวบ้าน หรือชอบ แอนทำอะไร
อ่านหนังสือเล่นเกม
อ่า ยามว่างแอนอ่านหนังสือก็ทำไมเล่นเกมสมมุติยามว่างผมเล่นป๊อกเด้ง รู้จักใช่ไหมเออสมมุติยามว่างผมเล่นป๊อกเด้งแอนเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะผมเล่นป๊อกเด้งมาได้ห้าหมื่นอุ้ยจุดติดจุดติดจุดติดเลย เหมือนถนัดเลยเนอะ คุณว่าเล่นด้วยคุณว่าผมชอบไหมถ้าผมคุยเรื่องเนี้ย ชอบปะ ชอบทำไม เพราะผมชอบแต่คุณแอนชอบไหม คุณแอนก็คิดว่าเมื่อไหร่คุณจะคุณไพบูลย์จะหุบปากเสียดีคิดอยู่ในใจนะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าผมคุยเรื่อง อ่านหนังสือหรือเล่นเกมคุณว่าเธอชอบไหมชอบไม่ชอบได้ไงผมคุยแต่เรื่องของใคร ลูกค้าหรือของคู่เจรจา อย่าว่างทำอะไรนอนเป้าหมายล่ะรวย สักวันมันคงได้ แต่มีเพื่อนบางคนบอกอย่าว่างเออเป้าหมายทำอะไร เธอหยุดคิดไปสักพักก็ตอบว่าไม่มี แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นอะไรฮะเจ้าของนะฮะกิจการอ่ะก็เดี๋ยววันนี้เราคงจะได้เรียนเอาเทคนิคเหล่านี้เนี่ย ไปใช้ในการดำเนินธุรกิจแน่นอนจริงๆแล้วเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกธุรกิจเนี่ยเริ่มต้นบนอะไรครับสายสัมพันธ์คุณว่าจริงไหม เรื่องใหญ่จะกลายเป็นเรื่องอะไรฮะเล็กเรื่องเล็กก็จะหมดไปถ้าสาย สายสัมพันธ์ดี แต่ถ้าสายสัมพันธ์ระหว่างเราหรือลูกค้าไม่ดี เรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องอะไรฮะใหญ่เรื่องใหญ่ก็จะยิ่งใหญ่หรือบานปลายไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ดังนั้นหลักการง่ายๆในการเปิดใจลูกค้าก็คือให้คุยในเรื่องที่ ลูกค้าชอบคุณก็ไปถามคนอื่นดิ คุณว่ามันประเจิดประเจ้อกันไปไหม น้องชื่ออะไรน้องน้องชื่ออะไรชื่ออะไร เปิ้ลเปิ้ลชอบเรื่องไหนเดี๋ยวพี่คุยเรื่องที่น้องชอบอ่ะ คุณนี่ ให้ถามใคร ถามหาข้อมูลของใครก่อนลูกค้าก่อนที่เราจะไปเจรจาใครลูกค้านั่นแหละเรียกเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ และอันนี้คือปัญหาที่สำคัญนะของเราในฐานะที่เราจะไปเจรจากับลูกค้า นักเจรจาต่อรองที่ขาดทักษะมักจะเตรียมตัวมาไม่ แต่จริงๆมันสำคัญมากหรือน้อยมากมันตรงกันข้ามกับนักเจรจาต่อรองที่มีทักษะเลยนะเขาจะให้ความสำคัญกับการเตรียมตัวก่อนการเจรจา คุณว่าหน้าที่ของนักเจรจาต่อรองคืออะไร อะไรคือหน้าที่ของนักเจรจาต่อรอง ต้องเจรจาให้ คำว่าประสบความสำเร็จคือบรรลุเป้าหมายเยี่ยม